ฮัลโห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 ลได้ยินไหม โอเค จิม น่าได้ยินอยู่บอได้ยินบอ น่าจะได้ยินแหละ โอเค ไหนมาดูหน่อย โอเค อืมฮึ เดี๋ยวนะ โอเค เออเออเด็ก โอเค อืมฮึ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเค Kitty Dog Furby
อ้าวสวัสดีทอง
โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บ อะ อืม อะไรวะ อืม อืมฮึ ได้ไหมเลย โอเคดูอะไรวะ เอาอันนี้เข้าใคร วินนี่โม ดูไอ ไอ ดี ดูมีมก็ได้ปะ เออเออเออไม่ใช่ตีตาย โอเคเจอแล้ว อืมฮึ
ตอนนี้เขามีกิจกรรมให้ร่วมเล่นแจกเพชรฟรี เพียงเข้ามาในแอป แล้วกดที่หีบสมบัติจากนั้นแล้วก็ไปทำภารกิจรายวันได้เลยค่ะ
อืม เจอสลาม
โอ้โห แค่แชร์ก็ได้ตั้ง สามสิบ เพชรแล้วค่ะทุกคนทำภ
นี่ โอเค เออน่ารักมาก โอเค เสร็จ ครับ อืมตัวอะไรเนี่ยอันนี้ อันแน่ไลฟ์สด
จะไม่ได้วาดต่อแล้วนะ เดี๋ยวผม
ไม่ด้วย อืมไหนวันนั้น ยังเหมือนเดิม ดูอะไรเลยว่า เดี๋ยว ใครวะเนี่ย ไอ้นี่ใคร อืม อืม คลิกจะเต็มแล้ว มา ทุกคนอีกไม่นาน เธอฉันก็จะเต็ม เอ็มเดี๋ยวก็ไม่น่าได้พบกันนะ กว่าฉันจะ ได้หลังกลับ โอเคไหม เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค Kitty Dog for me โอเค อันแน่ อันแน่วัยรุ่น อืม ว่าอะไรเอ่ย เหมือนคิดไม่ออกว่ายังไง ออกแบบตามไม่ถูกสงสัย อืม น่ารักดี แต่ อืม อย่าใช้ไอ้นู้นเนาะ จุดใช้งานลบสีไม่ใช่สีขาว อะไรวะ โอเคนี่น่ารักดี แต่ อันนี้ ชื่ออะไรคะไม่รู้ค่ะ อืม น่าจะแค่นี้นะ ทุกคน อ่า ไปละ ไป